สวัสดีครับทุกคน เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในป่าช้า หรือบ้านร้าง100 ปีที่ไหน แต่มันเกิดขึ้นที่คอนโดของผมเอง ใจกลางกรุงเทพย่านสุขุมวิท และมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ 3 วันที่แล้วนี่เองครับ ผมชื่อนัท อาชีพหลักของผมคือฟรีแลนซ์ตัดต่อวิดีโอ video editor ครับ ชีวิตผมวนเวียนอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ใส่หูฟัง ตัดงานดึกๆ ดื่นๆ จนชินกับความเงียบ สงบ และความมืด จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันเริ่มจากอีเมลฉบับหนึ่งที่ส่งมาตอนตี 2ของคืนวันอังคาร ปกติผมจะไม่รับงานเร่งด่วน หรืองานเผาแบบนี้ แต่หัวข้ออีเมลมันเขียนว่า Urgent Footage for Color Grading Pay X3 ด่วน Footage สำหรับแก้สี จ่าย 3 เท่า ด้วยความที่เศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดี ผมเลยกดเข้าไปดู ผู้ส่งใช้ชื่อเมลที่เป็นรหัสตัวเลขยาวเหยียด ไม่มีชื่อบริษัท ไม่มีลายเซ็น เนื้อหาในเมลมีแค่ลิงก์ Google Drive กับข้อความสั้นๆว่า ช่วยแก้สีให้หน่อย ขอโทนหม่นๆ เหมือนหนังทริลเลอร์ และเอาเสียงรบกวนหรือ noise ออกให้หมด ส่งงานก่อน 6 โมงเช้า โอนมัดจำแล้วครึ่งหนึ่ง ผมเช็คบัญชี เงินเข้าแล้วจริงๆ ยอดเงินสูงพอที่ผมจะยอมอดนอนคืนนั้น ผมเลยกดดาวน์โหลดไฟล์ทันที ไฟล์มีชื่อว่า SR Survey Site B Deep Forest mp4 ขนาดไฟล์ใหญ่มากครับ 4K 60 fps ความยาวคลิปดิบๆ ประมาณ 45 นาที ผมเปิดโปรแกรมตัดต่อ ลากไฟล์ลงไทม์ไลน์แล้วสวมหูฟัง noise cancelling ตัวเก่งของผม เพื่อเริ่มเช็คไฟล์ Footage นั้นดูเหมือนถ่ายจากกล้อง Action Camera ที่ติดอยู่บนหมวกนิรภัย หรือไม่ก็หน้าอกของคนถ่าย ภาพที่เห็นคือการเดินสำรวจป่าที่รกทึบมากๆ ต้นไม้สูงเสียดฟ้า แสงแดดส่องลงมาแทบไม่ถึงพื้นดิน บรรยากาศดูชื้นแฉะ เสียงในคลิปมีแค่เสียงเท้าเหยียบใบไม้แห้ง กรอบ แกรบ เสียงหายใจหอบๆของคนถ่าย และเสียงนกร้องไกลๆ ทุกอย่างดูปกติ เหมือนคลิปสำรวจพื้นที่ก่อสร้างรีสอร์ทหรือเขื่อนอะไรสักอย่าง แต่สิ่งที่ผมสังเกตคือ คนถ่ายไม่พูดอะไรเลย ปกติคลิปสำรวจแบบนี้ วิศวกรหรือคนสำรวจต้องพูดบรรยาย เช่น จุดนี้ดินทรุดนะ หรือตรงนี้เคลียร์พื้นที่ยาก แต่นี่เงียบกริบ มีแค่เสียงเดินดุ่มๆเข้าไปในป่าลึกขึ้นเรื่อยๆ ผมเริ่มลงมือเกรดสี ปรับโทนให้ดูหม่นตาม brief และเริ่มกระบวนการ denoise หรือการตัดเสียงรบกวน จุดที่เริ่มผิดปกติคือนาทีที่ 22 ครับ ในขณะที่ผมกำลังดู waveform หรือกราฟคลื่นเสียงบนหน้าจอ ผมเห็นเส้นกราฟมันกระตุกขึ้นมาอย่างรุนแรง ทั้งๆที่ในภาพคนถ่ายแค่ยืนนิ่งๆ ผมลองกอภาพกลับไปฟังจุดนั้นซ้ำๆ ซ่า ซ่า กึก กึก มันเหมือนเสียงสัญญาณวิทยุแทรก หรือเสียงไมค์ช็อต ผมพยายามใช้ปลั๊กอินลบเสียงรบกวนแต่มันแปลกมาก ยิ่งผมพยายามกดเสียงซ่าลง เสียงอีกเสียงที่ซ่อนอยู่ข้างหลังมันกลับชัดขึ้น ผมเร่งเสียงหูฟังจนสุด หลับตาฟังดีๆ ยะ ยา หัน กลับ ขนแขนผมลุกซู่ทันที มันเป็นเสียงกระซิบที่เบามาก แหลมเล็ก และฟังดูไม่เหมือนเสียงมนุษย์ มันเหมือนเสียงสังเคราะห์ หรือเสียงคนที่กล่องเสียงถูกบีบจนบีแบนลง ผมรีบถอดหูฟังออก หันซ้าย หันขวาในห้องตัวเอง เงียบกริบ แอร์ยังคงทำงานเบาๆ ไฟในห้องสลัวสลัวๆผมปลอบใจตัวเองว่าคงหูฝาด หรือเป็นเสียงลมพัดผ่านไมค์ที่บังเอิญไปคล้ายคำพูดคน ผมตัดสินใจทำงานต่อ แต่คราวนี้ผมเริ่มสังเกตภาพมากขึ้น คนถ่ายยังคงเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ สภาพป่าเริ่มเปลี่ยนไป ต้นไม้ดูบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไปผิดรูปไปหมด พื้นดินเริ่มมีหนองน้ำสีดำๆ ภาพสั่นไหวแรงขึ้น เหมือนคนถ่ายเริ่มเหนื่อยหรือกลัว จังหวะหนึ่ง คนถ่ายหันกล้องไปทางขวาอย่างรวดเร็ว เพื่อแหวกกิ่งไม้ ในเสี้ยววินาทีนั้น ที่มุมขวาล่างของเฟรมภาพ ผมเห็น ขาครับ มันเป็นขาคนซีดๆขาวเผือด ยืนหลบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ แต่ที่น่าสยองคือ ขานั้นมันยืนกลับด้าน ส้นเท้าหันมาข้างหน้า ปลายเท้าบิดไปด้านหลัง และมันไม่มีรองเท้า ผมกด Space Bar หยุดภาพทันที หัวใจผมเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ผมซูมภาพเข้าไปดู 400%เพื่อดูให้ชัด ภาพมันเบลอเพราะ motion blur แต่พอมองออกว่าเป็นขามนุษย์แน่ แต่สิ่งที่ทำให้ผมเย็นวาบไปทั้งตัวคือ เงา เงาของขานั้นมันทอดยาวมาทางกล้อง ทั้งๆที่แสงแดดส่องมาจากด้านหลังกล้อง เงากระทบพื้น และดูเหมือนมันกำลังยื่นมือออกมาจากเงาตัวเองเพื่อจะจับขาคนถ่าย ผมเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วครับ ผมอยากจะปิดคอมแล้วส่งเมลไปบอกว่าทำไม่ได้ แต่เงินมัดจำก็ใช้ไปบางส่วนกับค่าเช่าห้อง ผมเลยกัดฟันทำต่อ กะว่าจะรีบๆปั่นให้เสร็จ เหลืออีกแค่ 5 นาทีคลิปจะจบ ผมเร่งสปีดการทำงาน มือซ้ายกดคีย์ลัดรัวๆ มือขวาลากเมาส์ จู่ๆหน้าจอพรีวิวของผมก็เกิดอาการ glitch หรือภาพแตกเป็นสีเขียวๆ ม่วงๆ โปรแกรมตัดต่อผมค้าง ขึ้นคำว่า not responding เฮ้ย อย่าพึ่งดิ งานยังไม่เซฟ ผมสบถออกมาดังลั่น ทันใดนั้น เสียงในหูฟังที่ผมยังสวมคาอยู่ก็ดังขึ้นเอง ทั้งที่โปรแกรมค้างอยู่ วีด เสียงวีดแหลมสูงจนผมต้องกระชากหูฟังปาทิ้งลงบนโต๊ะ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เสียงมันไม่ได้หยุดแค่ในหูฟัง เสียงวีดนั้นดังออกมาจากลำโพงคอมพิวเตอร์ด้วย ทั้งที่ผม mute ลำโพงไว้ และที่พีคกว่านั้น เสียงวีดเริ่มเปลี่ยนจังหวะ วีด เงียบ วีด เงียบ มันเป็นจังหวะหายใจ จังหวะหายใจของคนตายที่กำลังสำลักของเหลว ผมถอยกรูดไปติดผนังห้อง จ้องมองไปที่หน้าจอคอมที่ยังค้างอยู่ หน้าจอที่ขึ้น glitch สีเขียวๆม่วงๆ เริ่มก่อตัวเป็นรูปร่าง จากภาพแตกๆ ค่อยๆ ชัดขึ้น ชัดขึ้น จนเห็นเป็นภาพจากคลิปนั้น แต่มันไม่ใช่ช็อตเดิมที่ผมตัดค้างไว้ มันเป็นช็อตที่กล้องถูกวางทิ้งไว้บนพื้น เลนส์กล้องตะแคงข้าง ถ่ายให้เห็นพื้นดินแฉะๆ และใบหน้าของคนถ่ายที่นอนตะแคงอยู่บนพื้น ตาเขาเบิกโผง จ้องมองมาที่เลนส์กล้อง ปากอ้ากว้างเหมือนกำลังกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียง และที่สำคัญ ผิวหนังบนใบหน้าเขากำลังละลายเหมือนขี้ผึ้งโดนไฟลน ไหลย้อยลงไปกองกับพื้นดิน ในขณะที่ผมกำลังตะลึงกับภาพสยองตรงหน้า แถบสถานะดาวน์โหลดอัปโหลดมุมขวาล่างของหน้าจอ ก็เด้งขึ้นมาว่า Uploading SR Survey Site B Deep Forest .mp4 ผมงงมากครับ ผมไม่ได้กดอัปโหลดอะไรเลย ไฟล์นี้กำลังถูกส่งไปที่ไหน หรือกำลังถูกส่งกลับไปหาใคร ผมรีบพุ่งเข้าไปจะดึงปลั๊กคอมออก แต่ไฟในห้องผมดับพริบ ความมืดเข้าปกคลุมทันที เหลือแค่แสงสลัวจากหน้าจอคอมที่ยังติดอยู่ด้วยเครื่องสำรองไฟ หน้าจอนั้นสว่างวาบขึ้นมาเป็นสีขาวโพลน พร้อมข้อความตัวอักษรสีดำพิมพ์ขึ้นมาทีละตัว มึง เห็น กู แล้ว ใช่ ไหม ผมเข่าทรุดล้มลงไปนั่งที่พื้นห้อง มือสั่นจนทำอะไรไม่ถูก ไม่ใช่แค่ข้อความ แต่เว็บแคมที่ติดอยู่บนหน้าจอคอมของผม ไฟสถานะสีเขียวของวันติดขึ้นครับ ภาพบนหน้าจอกลายเป็นภาพของตัวผมเองที่กำลังนั่งตัวสั่นอยู่บนพื้นห้อง แต่มันไม่ใช่ภาพสะท้อนปกติ ในจอมอนิเตอร์ ด้านหลังเก้าอี้ทำงานที่ผมนั่งเมื่อกี้ มีใครสักคนยืนอยู่ ร่างสูงโยง ผิวซีด แขนลายาวลากพื้น และขาทั้งสองข้างบิดกลับด้าน ผมหันขวับไปมองที่เก้าอี้ทันที ว่างเปล่าครับ ไม่มีอะไรที่นั่น มีแต่ความมืด ผมหันกลับมาที่หน้าจออีกครั้ง ร่างในจอนั้นก้มหน้าลงมา จนใบหน้าซีดเผือกของมันแนบชิดกับเลนส์กล้องเว็บแคม ตามันโบ๋ลึก ไม่มีลูกตา ปากฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันซี่แหลมสีดำ แล้วลำโพงคอมพิวเตอร์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงกระซิบที่ชัดเจนราวกับมายืนพูดข้างหู เปิด ประตู ทันทีที่สิ้นเสียง ก๊อก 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 เสียงเคาะประตูห้องคอนโดผมดังขึ้น ไม่ใช่เสียงเคาะประตูเหล็กหน้าห้อง แต่เป็นเสียงเคาะประตูห้องนอนที่ผมกำลังขังตัวเองอยู่ตอนนี้ ผมนั่งนิ่ง ตัวแข็งทื่อ ไม่กล้าหายใจ เสียงเคาะหยุดไปแล้ว แต่สิ่งที่เข้ามาแทนที่คือเสียงลูกบิดประตูห้องนอนผมที่กำลังถูกหมุนช้าๆ แอ ด ประตูห้องนอนผมไม่ได้ล็อกครับ ตอนนี้ผมพิมพ์เรื่องนี้มาจากโทรศัพท์มือถือ ผมมุดลงมาแอบอยู่ใต้โต๊ะคอมพิวเตอร์โดยใช้เก้าอี้บังไว้ แสงจากหน้าจอคอมที่อยู่เหนือหัวผม คือสิ่งเดียวที่ให้แสงสว่าง ผมเห็นเท้าสองคู่มันเดินเข้ามาในห้องช้าๆ เป็นเท้าเปล่า ซีดเผือก และส้นเท้ามันหันมาทางผมที่อยู่ใต้โต๊ะ มันหยุดยืนอยู่หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์แล้ว เสียงหายใจรดต้นคอผมดังมาจากข้างบนโต๊ะคอมพิวเตอร์ มันกำลังพิมพ์อะไรบางอย่างลงบนคีย์บอร์ดของผม เสียงแป้นพิมพ์ดังกึก กึก กึก และตอนนี้หน้าจอโทรศัพท์ผมแจ้งเตือนว่าอีเมลจากลูกค้าคนเดิมส่งเข้ามาอีกฉบับ หัวข้ออีเมลเขียนว่า ขอบคุณที่เปิดประตู ตอนนี้ฉันอยู่กับเธอแล้ว มือเย็นๆกำลังเอื้อมลงมาใต้โต๊ะครับ ผมต้องไปแล้ว
สำหรับวันนี้ ฝันดี ผีรอบเตียงครับ